ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะ Mommy Tee News นะคะมาไขข้อข้องใจหลายๆท่านนะคะได้ยินกระแสข่าวนี้มาก็ตกอกตกใจกันนะคะว่าใครที่ใช้เราชนะคนละครึ่งนะมันมีการยืนยันตัวตนมันมีการยืนยันให้เปิดเผยข้อมูลเขาจะเอาข้อมูลนี้นะคะให้เอกชนเอาไปใช้ได้จริงหรือเอกชนสามารถดึงข้อมูลเอาไปใช้ได้เลยจริงหรือนะคะซึ่งหลายคนก็ตกอกตกใจกันนะซึ่งข่าวนี้นะคะจะจริงเท็จมาแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะในวันที่ 9 มิถุนายน 64 นะคะนางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวถึงกรณีแอปเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยว่าข้อมูลที่ประชาชนลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังเพื่อใช้บริการภาครัฐทั้งโครงการคนละครึ่งเราชนะรวมถึงม.33 เรารักกันนั้น ถือว่าเป็นข้อมูลของรัฐซึ่งประชาชนได้ยินยอมการให้ข้อมูลกับภาครัฐหากหน่วยงานรัฐอื่นๆที่ต้องการข้อมูลไปใช้ก็ต้องได้รับความยินยอมจากกระทรวงการคลังและกระทรวงแรงงานแต่หน่วยงานเอกชนไม่สามารถนำข้อมูลไปใช้ได้ อย่างไรก็ตามค่ะประเด็นที่ธนาคารกรุงไทยได้ดำเนินการอัปเดตเวอร์ชันการใช้งานแอปเป๋าตังโดยผู้ใช้จะต้องให้กรอกข้อความยินยอมเปิดเผยข้อมูลก่อนจึงจะสามารถอัปเดตได้นั้นซึ่งได้สอบถามไปยังกรุงไทยแล้วและกรุงไทยได้แจ้งยกเลิกระบบการยินยอมเปิดเผยข้อมูลบนแอปเป๋าตังให้ผู้ใช้งานทุกคนโดยอัตโนมัติแล้วนะคะเพื่อความสบายใจของผู้ใช้งานและความโปร่งใส ค่ะเราก็มาสรุปข่าวนี้กันนะคะคือข่าวนี้จริงๆนะมันมาจากประเด็นที่ว่ากรุงไทยเนี่ยเขาทำการอัปเดตเป๋าตังเวอร์ชันใหม่ซึ่งเมื่อคนที่ใช้เนี่ยเข้าไปนะคะก่อนจะอัปเดตมันต้องให้กดยืนยันข้อมูลว่าคุณพร้อมจะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวซึ่งก็ทำให้หลายๆคนนะคะตกอกตกใจว่าเฮ้ยข้อมูลของเราเนี่ยมันจะไม่เป็นความลับขนาดนั้นเหรอมันจะกลายเป็นใครจะมาดึงข้อมูลของเราก็ได้อย่างนั้นเหรอนะคะซึ่งตอนนี้นะคะกรุงไทยเขาก็ได้ตัดปัญหาตรงนี้ไปก็คือยกเลิกการเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดสำหรับหลายๆคนที่ กดยืนยันมาแล้วกดยอมรับมาแล้วนะคะอันนี้ไม่ต้องตกใจเขายกเลิกให้โดยอัตโนมัติแล้วนะคะซึ่งสำหรับกระแสข่าวที่ว่าโอ้โหข้อมูลของใครที่ไปกรอกในเราชนะคนละครึ่งจะโดนเปิดเผยไปที่เอกชนต่างๆนะคะไม่ต้องกังวลใจไปนะคะคือกระทรวงการคลังได้ออกมาแถลงการแล้วว่านี่มันเป็นข้อมูลของรัฐบาลนะคะไม่ใช่ว่าจะไปเปิดเผยให้ใครก็ได้นะคะสบายใจได้เลยค่ะขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจาก www.bangkokbiznews.com ด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ